อ่ะแห้งพอยังร่วนพอยังดูดิ สวยไหมหอมใหญ่อ่ะพี่ดูหอมใหญ่สุกเลยใสเลยไหม ครัวเชฟบุ๊ควันนี้จะมาสอนทำข้าวผัดโบราณแบบแห้งๆสวยๆแบบนี้สอนแบบละเอียดเลยนะครับผม อันดับแรกเรามาดูวัตถุดิบกันก่อนเลยอ่าน้องดุ๊กมานะครับผักเราก็จะมีหอมใหญ่ มะเขือเทศ คะน้านะครับจะเป็นยอดคะน้าก็ได้จะเป็นคะน้าต้นก็ได้นะครับ ข้าวจะผมแนะนำว่าผมชอบใช้ข้าวหอมมะลิเพราะมันนุ่มแต่ว่าพักไว้ให้เย็นก่อนนะครับผม แล้วก็เนื้อหมูครับสันนอกได้สะโพกได้ไข่ไก่ครับผมวัตถุดิบจะมีประมาณแค่นี้แต่เดี๋ยวเรามาดูอันดับแรกเรามาหมักหมูกันก่อนนะ โอเคแต่เรามาดูวิธีการหมักหมูกันก่อน หมูตรงนี้นะครับเล็กน้อยตรงนี้ประมาณสักโอ้โหน่าจะสักสองร้อยกรัมนะไม่เยอะ วิธีหมักหมูผมง่ายมากๆตั้งแต่ผมมีผงปรุงรสตาเชฟบุ๊ค ใส่ลงไปเลยครับไม่ต้องใส่อะไรเยอะเลย การใช้ผงปรุงรสหมักหมูเนี่ยหนึ่งมันทำให้หมูอร่อยสองในผงปรุงรสเนี่ยมันมีพริกไทยกระเทียมอยู่มันก็ได้กลิ่นหอมสามหมูมันจะไม่ดำเวลาใช้ซีอิ๊วใช้อะไรหมักหมูมันจะออกสีคล้ำไม่ค่อยน่ากินเนี่ยเราใส่ลงไปให้พอมีรส หมักหมูหมูไม่ได้รสจัดพี่เอาแค่พอมีรสพอหอมนะครับไม่ต้องปรุงเยอะ แล้วก็นี่ครับแป้งข้าวโพดหน่อยนึง ไม่ต้องเยอะพี่แค่นี้นี่ แป้งข้าวโพดเลยนิดนึงแบบนี้อ่ะ โอเคประมาณแค่นี้เองพี่เราหมักหมูกันนะเอาละ ต่อมาครับเคล็ดลับในการหมักหมูของผมคือต้องใช้น้ำมัน ที่เป็นน้ำมันไม่เป็นไขอย่างเช่นน้ำมันถั่วเหลืองนะครับถามว่าน้ำมันมะกอกได้ไหมมันเปลืองได้อยู่นะครับน้ำมันรำข้าวอะไรเงี้ยใส่ลงไปนิดนึงนะครับหลายๆที่ชอบใช้น้ำหมักถามว่าน้ำหมักได้ไหมได้ไม่ผิด แต่น้ำมันเนี่ยมันจะทำให้หมูนุ่มหมูเด้งมากกว่าแล้วเราเวลาไปผัดเนี่ยน้ำมันมันก็อยู่ในอาหารอยู่แล้วแต่ถ้าพี่เอาหมูหมักกับน้ำแล้วไปผัดมันจะทำให้ข้าวพี่แฉะนะครับหลังจากนี้ผมขยำแล้วครับผมนะ บอกเลยว่าใครที่มาดูครัวเชฟบุ๊คนะครับถ้าอยากดูแบบเร็วๆใส่อะไรใส่อะไรบ้างใส่อะไรบ้างเราไม่มีครับแต่ถ้าอยากดูแบบละเอียดรู้เคล็ดลับทั้งหมดที่มีในอาหารดูที่นี่เลยครับบอกละเอียดสอนละเอียดมาก หมูนะครับคลุกเคล้าไปต้องขยำไปด้วยไม่ขยำไม่ได้พี่ถ้าไม่ขยำหมูมันไม่นิ่ม ถ้าจะให้ดีเนี่ยพี่หมักอย่างน้อยๆสามสิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมงแต่วันนี้ผมสาธิตให้ดูผมอาจจะข้ามไปเลยนะครับเอาแบบเร็วๆเนี่ยหมักทิ้งไว้เลยเอาไปเข้าตู้เย็นนะอย่าไว้ข้างนอกอย่าไว้ที่มันร้อนนะให้น้องดุ๊กเอาให้ดูหมูเลยเป็นไงเงาสวยเลยไหม ทีนี้มาดูวิธีปรุงข้าวผัดโบราณวิธีปรุงนี้เป็นวิธีปรุงที่ผมแบบคิดค้นขึ้นมาเองแล้ว โคตรลงตัว คือข้าวผัดโบราณปัญหาใหญ่ที่สุดคือมันจะแฉะร้านที่ผัดไม่ดีมันจะแฉะครับ เพราะฉะนั้นวิธีปรุงคืออะไรใช้ของที่เป็นน้ำให้น้อยที่สุดนะครับแล้วเดี๋ยวพวกผักพวกอะไรพวกนี้มันก็จะทำให้แฉะเดี๋ยวผมก็จะสอนด้วยว่าทำยังไงให้มันไม่แฉะเพราะฉะนั้นใช้ของที่เป็นน้ำไม่น้อยที่สุดวิธีปรุงก็คือจะใช้ผงปรุงรสตาเชฟบุ๊ค ไม่มีผงชูรสไม่มีสารกันบูดพี่ใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้ใส่ลงไปเลยพี่แบบนี้ นะครับผม ใส่ลงไปครับพอประมาณกะประมาณสักอันนี้มันข้าวประมาณสองถ้วยก็ใส่ประมาณสองช้อนชา จริงๆไม่บางๆไม่ไม่เต็มชาช้อนชาหรอกเต็มช้อนชาเดี๋ยวเค็มไปเพราะว่าข้าวผัดเราไม่ได้กินรสจัดบางคนไปกินก็กินกับน้ำปลาพริกทีนี้ ผงปรุงรสลงข้าวแล้วนี่แล้วก็ตัวนี้ ซีอิ๊วดำหวานพี่ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้แต่เดี๋ยวแบรนด์เชฟบุ๊กก็จะมีมาเป็นซีอิ๊วดำหวานแบบโบราณถามว่าทำไมปกติพี่ทำข้าวผัดโบราณกันพี่ใช้ซีอิ๊วแบบนี้ พี่ใช้ซีอิ๊วแบบนี้ มันแต่งสีอย่างเดียวไม่มีรสอะไรเลยแล้วเวลาพี่ผัดพี่จะต้องใส่น้ำมันหอยใส่ซอสปรุงรสบางคนก็ใส่น้ำปลาใส่น้ำตาล สุดท้ายไอ้พวกน้ำมันหอยซอสปรุงรสพี่มันทำให้ข้าวมันแฉะ แต่ถ้าพี่มาใส่ซีอิ๊วดำหวานนะครับลองดูนะสีสวยเหมือนกันใช้แบบนี้นะครับไม่ใส่ในกระทะใส่ลงไปที่ข้าวแบบนี้สีสวยเหมือนกันซีอิ๊วดำหวานจะมีกลิ่นหอมถ้าใครเคยกินข้าวมันไก่จะรู้กลิ่นมันจะไม่เหมือนซีอิ๊วดำปกติแล้วก็มันมีรสหวานเพราะฉะนั้นข้าวผัดเราไม่ได้กินหวานมากพี่ไม่ต้องใส่น้ำตาล ใช้เครื่องปรุงน้อยเท่าไหร่ข้าวก็แฉะน้อยเท่านั้นนะครับเมื่อกี้เราใส่ผงปรุงรสกับซีอิ๊วดำแค่นั้นแล้วพี่คลุกเลย นี่เป็นหนึ่งในเคล็ดลับคลุกเคล้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มผัดแล้ว ง่ายไหม หมูหมักนุ่มๆข้าวไข่อะทีนี้มาดูสำคัญ เรามาดูที่กระทะกันเลยมาเดี๋ยวให้ดุ๊กพามาดูที่กระทะนี่พี่ วันนี้เราใช้กระทะเชฟบุ๊คขนาดยี่สิบแปดเซนติเมตรทรงลึกใบนี้ นะครับอ่ะใส่น้ำมันลงไปครับข้าวผัดแบบโบราณเขาจะใส่กระเทียมซึ่งปกติถ้าเป็นพวกข้าวผัดแบบจีนอย่างเงี้ย ข้าวผัดปูข้าวผัดอะไรเงี้ยเขาจะไม่ใส่กระเทียมกันนะ แล้วก็แน่นอนพี่ข้าวผัดไทยโบราณ มันก็ต้องเป็นกระเทียมไทยดิพี่มันไม่ใช่ข้าวผัดแบบจีนถูกไหม มันก็จะไม่ใช่กระเทียมจีนอยู่แล้วมันก็ต้องเป็นกระเทียมไทย เราก็ทุบแล้วก็สับหน่อยนะ นะครับติดเปลือกนิดๆได้นะครับพี่พอหอมๆกระเทียมไทยแต่ถ้าเวลาใช้กระเทียมจีนทำอาหารไม่เอาเปลือกนะต้องบอกก่อนอ่ะ อ้าวรอที่กระทะเลยมานะครับใส่ลงไปเลยนี่ขนาดยังไม่ได้เปิดไฟกระทะร้อนแล้วดูดิ เปิดไฟก่อนนิดนึงผัดกระเทียมพอหอมนะครับพี่ แล้วก็ตามด้วยหมูที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยนะ โอ้ข้าวตรงนั้นหมูไม่หมดหรอกเสียดาย นี่ประมาณนี้หมูเราหมักแล้วมันก็จะนุ่มกว่าข้าวผัดทั่วไป ผมอยากจะบอกเลยนะครับอันนี้ถือว่าแบบขออนุญาตแนะนำแล้วกันนะร้านอาหารตามสั่งหลายๆร้านนะครับเชื่อผมพี่ หมักหมูไว้ได้เลยหมักสูตรที่ผมหมักนี่แหละแค่ผงปรุงรสกับแป้งข้าวโพดเนี่ยแล้วพี่หมักไว้เลยไม่ว่าพี่จะทำเมนูอะไรนะพริกแกงหรืออะไรก็ตามนะกะเพราหมูเลยก็ตามถ้าพี่ใช้หมูหมักนะรับรองลูกค้าจะติดมากขึ้น มันจะอร่อยต่างกันเยอะเลยพี่เพราะฉะนั้นลองดูครับพี่ร้านอาหารตามสั่งที่ไม่หมักหมูนะลองเปลี่ยนมาหมักหมูนิดเดียวพี่ไม่ต้องเยอะรับรองพี่ลูกค้าติดพี่ขึ้นเยอะ แล้วหมักแบบที่ผมหมักอ่ะอย่าไปใส่น้ำมันงาอย่าไปใส่อะไรแปลกๆมันจะได้ทำได้ทุกอย่างไงอย่าไปใส่ไข่เดี๋ยวมันบูดเอาแค่แป้งข้าวโพดกับเครื่องปรุงเนี้ยใครไม่มีผงปรุงรสก็ซีอิ๊วขาวเล็กน้อยแค่นี้ รับรองพี่ขอแค่ให้หมูมันนุ่ม พอหมูมันนุ่มอ่ะมันไปอยู่เมนูไหนคนมันก็ชอบ นะครับผมคือถ้าหมูมันแข็งเนี่ยอยู่เมนูไหนคนก็ไม่กิน ผมพี่ผมใส่น้ำมันเยอะไปผมขอเทออกนิดนึงอ่ะโอเค เอาน้ำมันออกไปหน่อยแล้วเดี๋ยวมันมันไปใส่ไข่ลงไปครับพี่วันนี้เราทำประมาณสองจานนะใส่ไข่สองฟอง ใส่ไข่ลงไปเลยกระทะเราไม่ติดอยู่แล้วไม่มีปัญหา บางที่เวลาจะใส่ไข่ต้องเติมน้ำมันกระทะผมเวลาจะใส่ไข่เอาน้ำมันออกจ้ะ น้ำมันเยอะไปไม่เอากระทะเรามันไม่ติด นี่ ใส่ไปได้เลยจ้ะนี่ เร่งไฟขึ้นมานิดนึง พี่ครับอย่าเพิ่งรีบใส่ข้าวใส่ร้อยๆไข่มันสุกในระดับหนึ่งก็อาจลุกมาดูในกระทะเลยดีกว่า อ่าดูเห็นเห็นกระทะยาวๆไปเลย นี่เลยใช่ ดูกระทะยาวๆไปเลยเดี๋ยวฟังเสียงผมเอานะภาพเป็นในกระทะ เราว่าหลายๆคนอาจจะเบื่อหน้าผมแล้วดูกระทะดีกว่านะ ทีนี้มาถึงอันต่อไปรอที่กระทะเลย ทุกคนต้องเคยโดน หอมใหญ่ไม่สุกคะน้าขม แล้วข้าวก็จะแฉะเพราะอะไรเวลาเราใส่ผักลงไปทีหลังอ่ะน้ำจากผักที่ออกมามันไปอยู่ในข้าวงั้นเราใส่ผักก่อนแล้วเราผัดให้สุกไปเลยกันมะเขือเทศมันจะเละหอมใหญ่มันจะเละมันจะอร่อย แล้วเราผัดให้น้ำในผักมันระเหยก่อนแล้วค่อยเอาข้าวลงไม่งั้นเราผัดข้าวเสร็จปั๊บเราเอาผักลงไปปุ๊บความชื้นในผักแทนที่จะระเหยไปกลับโดนข้าวดูดไปเราเลยทำข้าวผัดออกมาแล้วแฉะครับพี่เห็นไหม ผักเริ่มสุกแล้วมันจะมีความชื้นออกมาอย่างเห็นได้ชัดเลยเห็นไหม งั้นเราผัดอีกสักนิดนึงให้มันเอาความชื้นออกไปก่อนแล้วเราค่อยเอาข้าวลง ถ้าเราเอาข้าวลงไปก่อนแล้วเราใส่ผักความชื้นจากผักที่โดนความร้อนอยู่ในข้าวเราหมดเลยข้าวดูดไว้ผัดยังไงข้าวก็แฉะ แล้วร้านอาหารตามสั่งส่วนใหญ่ทำแบบนั้นหมดแฉะหมดทุกร้าน วางไว้สักพักหนึ่งกินไม่ได้เลยพี่ดูของผมของผมจะเป็นข้าวผัดโบราณที่ออกมาแล้วแห้งสนิทเลยพี่ เนี่ยแห้งสนิทติดใส่หน้าเลยแล้วก็ไอ้เรื่องไม่ติดเนี่ยมันเป็นที่กระทะเราอยู่แล้วเราไม่ติดอยู่แล้วกระทะเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกันเห็นไหมแล้วพี่ดูสิ มีไหมสีผักผมจะดำไข่ผมจะดำเพราะโดนซีอิ๊วไม่มีเพราะเราปรุงข้างนอกผัดออกมามันจะสวยมะเขือเทศยังแดงไข่ยังขาวยังเหลืองคะน้ายังเขียว แล้วหอมก็สุกดีกินได้ไม่ต้องกลัวเผ็ด นะครับผมเออคะน้าก็สุกดีกินได้ไม่ต้องกลัวขม ถ้าใส่ข้าวก่อนแล้วมาใส่ผักตอนนี้แน่นอน หอมใหญ่ไม่สุกแน่นอนผมบอกได้เลย เนี่ยแล้วก็ผัดไป ข้าวผัดโบราณความอร่อยก็คือต้องผัดให้มันแห้งเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าใส่แล้วเสร็จเลยพี่ผัดไปก่อนให้มันแห้งไปอีก ยิ่งแห้งยิ่งอร่อยครับอ่ะแห้งพอยังร่วนพอยังดูดิ พี่ใช้กระทะเชฟบุ๊คพี่ผัดอย่างเงี้ยได้แน่นอนแห้งๆร่วนๆอย่างเงี้ยแล้วดูดิสวยไหมหอมใหญ่อ่ะพี่ดูหอมใหญ่สุกเลยใสเลยไหม น่ากินไหมแล้วไม่มีแฉะเลยพี่ เอาสูตรนี้ไปทำกันดู แล้วฝากเลยพี่ช่วยกดแชร์ด้วย เพราะว่าเมื่อกี้กดมาทุกคนจะแบบใส่ข้าวก่อนกันหมดเลย ลองดูใส่ผักก่อนนะครับ ฝากแชร์ไปเลยพี่แบ่งปันไปเลย ปิดไฟแล้วนะมา มาดูกัน นี่น่ากินไหม นี่ครับ โอ้โห สุดยอดพี่ เดี๋ยวที่สุดยอดกว่านั้นคืออยากให้พี่ดูกระทะ โอ้โห โคตรหอมเลย ซีอิ๊วหวานหอมมาก และดูสี และดูความแฉะไม่มีเลย ไม่มีเลยพี่ และดูไข่ก็ไม่ดำเห็นไหมเออไข่ไม่ดำผักไม่ดำ เพราะเราใส่ซีอิ๊วไปที่ข้าวให้ข้าวมันดูดไปเรียบร้อยแล้วอะน้องดุ๊กให้พี่เขาเห็นความเวอร์วังของโคตรกระทะเชฟบุ๊กหน่อย
โอ้
บ้าไปแล้วพี่
เหมือนยังไม่ได้ทำเลยนะคะ
ก็คือพี่ผัดต่ออีกกระทะหนึ่งโดยที่พี่ไม่ต้องล้างได้อะมีที่ไหนอะพี่กระทะข้าวผัดอะเสร็จแล้วครับข้าวผัดโบราณสูตรครัวเชฟบุ๊คทำง่ายอร่อยด้วยยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วใครที่สนใจสินค้าเชฟบุ๊คเรามีลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ แต่ถ้าเป็นกระทะต้องรีบหน่อยนะครับ เพราะสินค้าจะหมดแล้ว